ยูทูบเบอร์ช่องดัง Kreekcraft ไปเยือนบริษัท Roblox แล้วก็เรื่องครับที่ Roblox เนี่ยมีบั๊กครับ ใส่ไอเทมไหนก็ได้ครับในเกม Roblox ครับ แล้วก็เรื่องครับที่ Roblox นะครับประกาศนะว่าจะเก็บข้อมูลผู้เล่นครับไปให้กับเว็บไซต์โฆษณาครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงกันนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตานะครับ UGC ด้วยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ มาที่เรื่องแรกวันนี้ครับ เรื่องแรกวันนี้ครับเกี่ยวข้องกับไอเทมที่แจกใหม่นะครับจากการซื้อ Robux ครับ ถ้าใครจำได้คราวก่อนนะครับ มันจะมีหูฟังสีทองนะครับ Clockwork ที่คุณครับจะได้ต่อเมื่อคุณนะครับทำการซื้อแพ็กเกจ Robux ครับตามจำนวนที่กำหนดให้นะครับ ซึ่งล่าสุดนี้ครับทาง Roblox ครับแกมีการเพิ่มไอเทมใหม่มาแล้วนะครับ ไอเทมนี้ครับมีชื่อว่า Star of Robux Royalty นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับกับไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งทำการแจกครับจำกัดเวลาครับจากการซื้อ Robux นะครับตามจำนวนที่กำหนดครับ ซึ่งคราวนี้ครับทาง Roblox เนี่ยครับแกลดนะครับจำนวน Robux ที่ซื้อนะครับจากการได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับเพียงแค่ 730 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าคราวก่อนเยอะนะครับ เพราะว่าคราวก่อนเนี่ยต้องซื้อประมาณเป็นพันครับ ถึงจะได้นะครับหูฟังสีทอง ใครสนใจครับ สามารถไปซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เก็บไอเทมชิ้นนี้มานะ ซึ่งต้องย้ำนะว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับจำกัดเวลานะครับ โดยเชื่อว่าน่าจะมีแจกประมาณ 2-3 เดือน ใครอยากได้ก็รีบเก็บนะครับ ก่อนที่ของนะครับจะหายไปนะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับ เรื่องต่อไปเนี้ยหลายคนสงสัยเยอะมากกับตัวของสัญลักษณ์ครับ ดาวครับ หน้าแถบครับต่างๆนะครับในเว็บไซต์ Roblox ซึ่งต่อมาครับทาง Twitter RTC ครับได้ออกมาเคลียร์นะว่าสรุปแล้วเนี่ยครับสัญลักษณ์ดาวครับที่มันเกิดขึ้นบนตัวของเว็บไซต์เนี่ยมันคือการที่บอกว่าคุณยังมีข้อความครับที่ยังไม่ได้อ่านนะครับบนตัวของแถบต่างๆ คือจริงๆเนี่ยแต่เดิมเนี่ยครับมันจะเป็นตัวเลขใช่ไหมแต่ว่าทาง Roblox นะครับเก็บไปปรับใหม่เป็นสัญลักษณ์ครับดาวแทน อันนี้ใครที่สงสัยก็หายสงสัยแล้วนะครับ แต่ผมก็งงว่าแกจะปรับไปทำไมนะ เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยมีเป็นเลขครับดีกว่าเยอะ แต่พอเป็นดาวครับมันจะงงกว่าเดิมนะครับว่ามันเหลือข้อความกี่ข้อความ ใครที่เห็นก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับกับสัญลักษณ์ดาวที่ขึ้นมาใหม่นะครับบนหน้าแท็บเว็บไซต์นะ มาที่เรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับบั๊กครับในเกม Roblox ที่เพิ่งเกิดขึ้นครับเมื่อ 2 วันก่อน กับบั๊กครับที่คุณนะครับสามารถใส่ไอเทมไหนก็ได้ครับภายในเกม Roblox ครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ครับภายในเกม คือมันเป็นบั๊กที่โอ้โหหลายคนดีใจมากครับกระหน่ำ summer sale เก็บไอเทมมาเยอะมากมาย ซึ่งบั๊กนี้ครับเกิดเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับก่อนที่ทาง Roblox นะครับจะออกมาแก้บั๊กนี้ไปนะครับ ซึ่งต้องย้ำนะว่าบั๊กนี้ครับเป็นบั๊กที่ คุณไม่ได้ซื้อไอเทมนะครับ แต่ว่าเป็นการใส่เฉยๆแต่ไอการใส่ที่เนี้ยสามารถใส่ครับ เราใช้ได้กับทุกเกมด้วยนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าทาง Roblox ครับจะแก้บั๊กนี้แล้วนะครับ แต่ว่าทาง Roblox ครับแกไม่ได้ทำการรีเซ็ตอวตารนะครับ คนที่ใส่นะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าคุณนะครับทำการใส่ไอเทมอื่นนะครับ ชุดที่คุณใส่อยู่ครับจะหายไปนะครับ อันนี้ก็ต้องถามคนดูนะว่ามีใครที่ เก็บไอเทมต่างๆทันบ้างนะครับ กับบั๊กตัวนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะไม่ทันเพราะว่าบั๊กตัวนี้มันเกิดขึ้นช่วงเช้าครับของไทยพอดี แต่ถ้าใครที่ทันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ จากบั๊กตัวนี้นะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับ เรื่องนี้ครับเกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ช่องดัง Kreekcraft ครับที่ล่าสุดครับแกเนี่ยไปเยือนครับที่บริษัทแม่ของ Roblox นะครับ อย่าง Roblox Headquarter ซึ่งแกก็เดินทางครับนั่งเครื่องบินมานะครับที่บริษัท Roblox เลยนะครับ ซึ่งทาง Kreekcraft แกก็ต้องใช้ว่าแอบไปนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกใคร แต่บอกกับคนดูหลายคนมากครับ ซึ่งก็มีหลายคนครับที่ทราบนะครับ รวมถึงทางพนักงาน Roblox ครับ แล้วก็รปภ.บางส่วนที่รู้จัก Kreekcraft ด้วยนะครับ แล้วก็พาแกนะครับเข้าบริษัทมา จริงๆ แกก็เป็นคนที่ดังมากนะครับ คือทุกคนใน Roblox เนี่ยเกือบจะรู้จักหมดนะครับ แกก็ทำการถ่ายภาพทัวร์ครับ คือจริงๆ มันเป็นภาพที่หายากนะที่จะเห็นใครพาทัวร์นะครับ บริษัทครับของ Roblox เพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้กันนะครับบน YouTube แต่สุดท้ายครับทาง Kreekcraft ครับก็โดนรปภ.นะครับเตะออกมาจากบริษัทนะครับ เพราะว่าแกไม่ได้รับอนุญาต อย่างที่บอกไปว่าแกนะครับแอบมานะครับไม่ได้มาช่วงงาน แล้วตอนที่แกเดินออกมาจากบริษัทของ Roblox ครับ แกก็มาเจอวงมาเรียชินะครับที่มาดักหน้าแกอยู่ ซึ่งก็มีคนจ้างให้มาเล่นครับ คือฮาเซมนะครับ เจ้าของเกม Please Donate นั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นการปั่นนะครับของฮาเซมนะครับ ใครที่อยากรู้เรื่องเพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปของ Kreekcraft ด้วยนะครับ แกได้ทำคลิปเล่าอยู่นะครับสำหรับทริปไปเที่ยว Roblox ครั้งนี้นะครับ มาที่เรื่องสุดท้ายวันนี้ครับ เรื่องสุดท้ายวันนี้ทำหลายคนครับกังวลครับกับอัปเดตใหม่ของ Roblox ที่มีการประกาศนะว่าจะเก็บข้อมูลผู้เล่นครับภายในเกมครับแล้วก็เอาไปให้กับบุคคลที่3นะครับซึ่งก็คือพวก โฆษณาต่างๆครับ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ถ้าฟังดูเนี่ย อาจจะดูแย่นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับไม่ประสงค์นะครับที่จะเปิดเผยนะครับข้อมูลส่วนตัว แต่ว่าทาง Roblox ครับแกก็มีการประกาศทำนองนี้มาเนี่ยทำให้แฟนเกมหลายคนครับรู้สึกไม่โอเค แต่ถึงแม้ว่ามันจะดูแย่นะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าการเก็บข้อมูลครับผู้ใช้งานเนี่ยมันเกิดขึ้นเกือบทุกแอปหรือเว็บไซต์นะครับ ตั้งแต่ YouTube Facebook หรือ TikTok เชื่อว่ามีแน่นอนนะครับ การที่ Roblox เนี่ยครับมีอะไรประมาณนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้แปลกครับในส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ต้องบอกว่าข้อมูลที่ทางโฆษณาแกเก็บไปเนี่ยไม่ใช่พวกข้อมูลบัตรประชาชน ไม่ใช่ข้อมูลรหัสส่วนตัวนะครับ เป็นพวกข้อมูลที่ความสนใจของคนเล่นเกมมากกว่า เหมือนที่ YouTube นะครับได้เก็บไว้นะครับ อันนี้ใครที่กลัวว่าเฮ้ยรหัสจะโดนแฮ็กไหม ข้อมูลจะรั่วไหลไหมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไอ้ข้อมูลเหล่านี้ทาง Roblox แกไม่ได้เก็บไว้นะครับโดยเฉพาะนะ บัตรประชาชนแกไม่ได้เก็บนะครับส่วนรหัสส่วนตัวแกก็ไม่ได้เผยแพร่ให้ใครนะครับในส่วนนี้คือที่เก็บมีเพียงแค่ ความสนใจครับของคนเล่นเกมเฉยๆอีกส่วนหนึ่งที่ทาง Roblox แกก็เก็บข้อมูลนะครับอันเนี้ยเกี่ยวข้องกับเสียงครับก็คือการใช้ไมค์ครับในเกม Roblox ทาง Roblox ครับแกประกาศปรับใหม่นะครับจากเดิมที่ Roblox เนี่ยจะมีการขอก่อนนะครับให้คุณนะครับบันทึกเสียงไมค์นะครับภายในเกมแต่ว่าอัปเดตใหม่ครับทาง Roblox นะครับแกเปลี่ยนนะครับเป็นคำว่าใช้แทนนะครับคือบังคับเลยนะว่าใครจะใช้ไมค์ในเกม Roblox ครับต้องทำการยืนยันนะครับแล้วก็มีการบันทึกเสียงไมค์นะครับภายในเกมด้วยไอ้บันทึกเสียงที่เนี้ยไม่ได้บันทึกเพื่อใช้อะไรนะครับแต่ว่าใช้ในการตรวจสอบครับแล้วก็พัฒนานะครับระบบ เขาเรียกว่าการแบนเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าถ้าใครจำได้การแบนไมค์ใน Roblox ตอนล่าสุดเนี่ยโอ้โหมั่วมาก คือเอะอะก็แบนนะครับแล้วก็บางคนที่ พูดคำหยาบอะไรบ้างบางทีมันไม่โดนแบนไงบางทีมันเผลอครับรอดไปได้ซึ่งการปรับครั้งนี้ครับเป็นหนึ่งในการปรับที่น่าสนใจนะครับหวังว่าทาง Roblox ครับจะพัฒนาเรื่องของการที่แบนไมค์ให้ดีขึ้นหรืออาจจะเหมือนเดิม <laughs> นะครับต้องรอดูต่อไปนะครับกับเรื่องนี้นะ แล้วนี่ก็คือข่าว Roblox ทั้งหมดนะครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมชอบคนไหนก็คอมเมนต์กันได้ครับที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม